ก่อนที่ผมจะใช้ออนซอนชุดนี้นะ
ครับ
ทุกหน้าผมพูดได้เลยว่า พอช่วงหกสิบวันเนี่ยคุณเตรียมได้เลยครับยาที่จะต้องเตรียมฉีดยาหนอนคอรวงโอ้โหเป็นอะไรที่ว่าปราบเขายากมากครับ
แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงมั่ง
มันไม่มีอะไรที่ผมจะต้องไปปราบเลยไม่ต้องไปนั่นกับเขาเลยอะธรรมดาเนี่ยข้าวมันจะอยู่ระดับนี้
ครับ
รวงจะอยู่แบบนี้แล้วเนี่ยปล่อยลงไปเนี่ยนู่นไปนู่นเลยครับ
เมื่อก่อนปล่อยลงมันลงอย่างนี้ไหม
ไม่ลงธรรมดาจะอยู่อย่างนี้
ครับ
อันนี้ปล่อยไปเนี่ยจะติดจะติดลำต้นเลยเนี่ยคือเม็ดจะเยอะเขาเรียกตะแงทีโอ้โหเนี่ยภูมิใจเลยผมภูมิใจมากๆเลยจริงๆเขาลงไปเนี่ยแล้วผมก็เห็นสบายโอ้มันจะมีรวงหรือวะแหวกดูหนอนว่ามีไหม
โอ้ แล้วไปเจออะไรครับทีนี้
รวงข้าวรวงข้าวเลยครับแหวกไปเจอรวงข้าวผมยังงงเลยโอ้โหรวงมันอยู่อย่างนี้เหรอรวงโอ้โหแล้วตะแงทีแล้วเม็ดบานเลยเนี่ยนิ่มๆเลยเนี่ยโอ้โหแล้วสีเป็นไงสุดยอดเนี่ย
นี่ สีมันเป็นไงครับ
สวยสวยมาก ไม่ได้ใช้ที่ผมพูดได้ไหมเพราะว่าชาวนาจะต้องใช้ตัวนี้ถ้าอย่างนั้นข้าวจะไม่สวยอย่างนี้
บอกกันครับ ครับ เอา
ใช่
<laughs>
<laughs> ขาดไม่ได้เป็นเหมือนยาเสพติด
เหรอ อ๋อ
จะต้องฉีด
แต่ตอนนี้อ่ะ
ไม่ต้องดูเลยครับเหลืองโจ๊ะไม่ได้แตะเลยนะไม่ได้เข้ามาเลยนะไม่เข้ามายุ่งเลยนะเนี่ยแล้วเหลืองมันไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นไปได้ <laughs> มันก็เหลืองสวย
แลพี่สอนมีความสุขมากเลยนะครับดูรวงข้าว
โอ้โห ไม่ใช่น้อยนะครับต้นหนึ่ง
อือฮึ
แล้วกอหนึ่งอ่ะเท่าไหร่ตอนสี่สิบกว่า
ครับ
มันจะขนาดไหนอ่ะ
แล้วอย่างนี้
ภูมิใจบางตรง ปลื้มเลยผมตรง
เหรอ โอ้ดีใจด้วย
สุขภาพผม หายใจพูดง่ายว่าหายใจผมหายใจได้เต็มที่ถ้าผมใช้เคมีอยู่เนี่ยมันจะจะติดขัดไปใครก็ไม่อยากจะเชื่อพูดง่ายเป็นใครใครจะเชื่อครับว่าใช้ผลิตภัณฑ์ออนซอนตัวนี้แล้วเนี่ย
ครับ
มันจะงามมันจะได้ ผลสำเร็จทุกอย่างอ่ะ เนี่ยผมได้กับตัวผมว่าหัวประกันต้นทุนลดไปโอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ปุ๋ยเคยใช้สามตัน
ครับ
ผมมาใช้หน้านี้แค่ปะไปสิบห้าลูกสิบห้ากระสอบ
อือฮึ
ยาเคมีอีปาถาฆ่าไอ้หนอนพวกอะไรอะไรไม่มีค่าจุดไล่นกค่าตะข่ายไม่ต้อง มันไม่มีหนอนไม่มีนกกวนดูเลยครับอยู่ข้างๆบินจะเข้านอนอยู่แล้วครับนั่นนั่นสี่บริษัทมาฉีด
เป็นไงครับ
อ๋อมันไม่อยู่ครับมาเอาของไอ้เนี่ยออนซอนไปกับซันโวไปสองตัวนี้ไปฉีด
ครับ
สามวันเองครับ
เป็นไงครับ
หยุดทั้งหมดหนอนเหนินนะเรียบร้อยไม่มีเลย
จริง
จริงๆเนี่ยนาเนี่ยเขาถึงไม่กล้ามาอะไรกับผมเลยธรรมดาถ้านั่นก็มาวับวับกับผมแล้ว
แล้วนี่มันเป็นเชื้อราเป็นอะไรไหมตอนตอนแรกเหรอ
เป็น เป็นพวกผมจะเรียกลาน้ำหมาก
ครับ
คือใบมันจะเป็นจุดๆแดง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 คือตายอย่างเดียวครับครับออนซอนมาพอดีเลยล่ะ
ไอ้แปลงเนี้ยนะ มันเป็นช่วง ครับ มันเป็นทั้งแปลงเลยครับ
โอ้โหมันไปครึ่งนึงแล้วล่ะครับ มันแดงไปยันครึ่งนึงแล้วครับสามสิบกว่าไร่อ่ะห้าสิบสองไร่สามขวดนี่ยังไม่หมดนะครับ
โอ้โห
ยังเหลือ แล้วดูนะครับสามวันมันหยุดเรียบแล้วเนี่ย
ฮะ
สามวันหยุดเชื้อราตัวนั้นอ่ะ
เหรอ
แล้วหายไม่ไม่หยุดอย่างเดียวหายด้วยไม่เป็นอีกเลยอ่ะอ้าว
เอา
เนี่ยของผมยังสมบูรณ์ไปหมดเลยตอนนี้อ่ะ
เอาแล้วเหรอ
เอาเธอหน้ามาเธอใครว่าได้บ้างมาลองกันมามันมีของจริงของจริงหนึ่งใบตั้งสองลำต้นแข็งแรงพูดง่ายว่าสีไม่ฉูดฉาดคือสีเป็นสีธรรมชาติโดยตรงเลยเป็นสีเขียวอ่อนคือผมไม่เคยเจออะไรอย่างนี้นะมองตรงประทับใจมากความงามคือเป็นใบตองอ่อนเนี่ยอยู่ได้นานออนซอนเนี่ยครั้งหนึ่งสามารถอยู่ได้หนึ่งเดือนความงามธรรมดาช่วงข้าวข้าวที่จะเกี่ยวแล้วเนี่ย
<laughs> อ่าฮะ
ใบเนี่ยมันจะต้องแดงแดงลงมาคือง่ายแห้งลงมาลงลงมาแต่นี่ความงามของเขายังอยู่คงที่ดีเลยครับอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่มีที่ไหนแล้วเป็นแบบนี้หรอกครับซันโวตัวซันโวคือตัวเชื้อรา
ครับ
ธรรมดาเคมีเนี่ยจะต้องแค่เจ็ดวันถึงสิบวัน ผมลองแล้ว test แล้วเรียบร้อยยี่สิบแปดวันยังไม่มีอะไรมารบกวนพวกแมลงหรือว่าหนอนหรืออะไรเนี่ยคือมันกันได้ยี่สิบแปดวันเนี่ยเอ่อมันมันมันไม่น่าเชื่อด้วยมันจะเป็นไปได้
เหรอ จริงวะเนี่ย
อันนี้โถผมผมกล้ารับประกันเอาหัวเลยหัวผมประกันเลยเลยไม่มีเอาอย่างนี้กว่าผมขึ้นอยู่กับกรมการข้าวคือศูนย์วิจัยคลองหก
<laughs> อือฮึ ครับ
ธัญญะนะครับ คืออันนี้เป็นโครงการของนาแปลงใหญ่
ครับ
มาตรวจจนถึงเมื่อวานนี้ยังไม่ได้พบแมลงสักตัวครับตัวร้ายไม่พบแต่พบตัวดีธรรมดาหนอนมดใบเนี่ยหกสิบวันจะต้องมี
<laughs> เอาไป
ของผมนะครับหกสิบวันเนี่ยเปี้ยเลยต้องฉีดละไม่มีผมผมไม่รู้จะทำไงและที่สำคัญที่ที่ว่าผมประทับใจมากสุดนะ
เหรอ อ๋อ เหรอ ครับ
ถ้าข้าวออกรวงแล้วเริ่มออกรวงเนี่ย ของผมคือเรียกนกกระจาบ
ครับ
นกกระจาบนกกระจอกจะต้องมาจิกมาตีเนี่ยธรรมดาอย่างเงี้ยนะเย็นเนี่ยผมต้องมาอยู่ตรงนี้ละแถวเนี้ย
ครับ ครับ
คอยจุดประทัดไล่ยิงนก
แล้วตอนนี้อ่ะ
ไม่ต้องครับผมเดินมือไขว้หลังอย่างเงี้ยเดินดูผมสบายใจครับสมองตรงผมไม่ได้โกหกอันนี้ดูเอาดีกว่าว่านกมันมีเกาะไหม
เหรอ เออนกก็ไม่มีนะ
ผมไม่เชื่อเลยมันเป็นไปได้ยังไงโอ้โหไม่ใช่ไอ้ลูกระเบิดอะซื้อเป็นถุงอะถุงละสองร้อยยี่สิบอะ
ครับ
ถุงนึงอะสามวันหมดนี่ไม่มีให้ยิงทั้งปุ้งทั้งปังเลย
แต่ปกติเมื่อก่อนป่านนี้ก็ต้องบึ้มบึ้มแล้ว
โอ้โหยังยังเสียงสนั่นแล้วครับชาวบ้านเขาด่าไปแล้วมันดังครับจุด
พี่สอนบอกว่าจะไปซื้อว่าวไม่ใช่วันนั้นน่ะ
ครับใช่
ซื้อว่าวมาไล่นก
ผมจะลงทุนขับรถไปซื้อไม่ต้องไปซื้อแล้วครับมันไม่มีไม่ <laughs> ต้องไปซื้อมาแล้วแล้วยิ่งหอมปทุมเนี่ยตัวเรียกว่าตัวอะไรเป็นที่ว่าเพี้ยหนอนเนี่ยมันต้องการมากที่สุดเพราะหอมนี่ไม่มีครับดูเลยนกบินหนีบินมาหาจริงมาหากินแต่ไม่มีเคมีผมใช่ไหมว่าหน้าหนึ่งเฉพาะห้าสิบสองไร่เนี่ย
ครับ
อย่างน้อยต้องมีแสนสาม
ห้าสิบ
ค่าเคมี
แล้วเจอออนซอนเข้าไปอ่ะ
หมื่นไม่ถึงเลยครับหน้านี้ หมื่นหนึ่งยังไม่ถึงครับผมกล้าพูดจริงๆใบเสร็จผมมีให้ยืนยัน
เหรอ แล้วหมื่นหนึ่งไม่ถึงเนี่ยผลผลิต
เนี่ยดูดิครับมันทุกอย่างมันไม่น่าเชื่อแต่ต้องต้องเชื่อครับพูดง่ายว่ามันตรงข้ามกันเลยเนี่ย
เหรอ โหผมดีครับ
ข้าวที่เอ็นไปเนี่ยเนี่ยรวงโอ้โหไม่ใช่น้อยเลยครับถ้าผมเริ่มสตาร์ทตั้งแต่เริ่มต้นนะ
ครับ
มันจะ perfect มันจะดีกว่านี้เยอะ
มันต่างกันยังไงที่เห็นได้ชัดอ่ะสมมติคน
คือร่างกายเราเนี่ยแตกต่างละ สอง
ครับ
ข้าวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ผมทำอยู่เนี่ยมันแตกต่างกับเคมีลิบลับเอากันง่ายๆคือถ้าใส่ปุ๋ยเที่ยวแรกหรือเที่ยวสองก็แล้วแต่เรามาพร้อมกันเลย
ครับ
เคมีหว่านไปเลย
อืม
เอาออนซอนฉีดไปเลย
ครับ
แล้วดูด้วยความงามใครจะคงที่กว่ากันและลำต้นใครจะแข็งกว่ากัน
พี่กล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวผมกล้าเอาสิอ้าวอ่าผมกล้าเอาจริงๆแล้วถ้าไม่นั้นข้าวผมล้ม
อ่า
ลมมาช่วงช่วงฝนตกเนี่ยลมแรงเท่าไหร่
ลมแรงมากเลย
นี่ครับแค่เอ็นเอ็นปะทะแค่นี้เนี่ยเป็นหลุมๆ
อันนี้ก็ล้มแค่นี้นิดหน่อยนะปกตินู่นนะครับ
ครับ
ยาวไปถึงนู่นนะ
สด เอ็นพูดง่ายๆเขาเรียกว่าพับเสือนอนเสือเนี่ยผมยังตั้งเนี่ย
แสดงว่าออนซอนมันช่วยเรื่องความแข็งแรงของต้นด้วยใช่ไหม
ใช่แน่นอนและลำต้นเขาแข็งแรงและใหญ่แข็งแรงมากผมยอมรับแล้วคือโคนต้น
ครับ
จะไม่สกปรกเนี่ยครับง่ายๆใบแห้งมันยังไม่มีเลยครับเดี๋ยวผมแบกให้ดูนะ
อ่าดูดูหน่อย อ่าพี่สอน ครับ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยโคนต้นเนี่ย
ครับ
มันจะใบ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 แห้งๆอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะเยอะเยอะขึ้นมาพูดง่ายๆว่าแทบจะหมดทั้งต้นแล้ว
อืม ปกติอะเหรอ
ครับแต่เนี่ยมันมีอยู่แค่เนี้ยแล้วก็ใบดูดูใบสองใบสามยังเขียวปีอย่างเงี้ยเนี่ยรับรองว่าดังแถวนี้แน่นอน
ไม่มีปัญหาเลยครับ
นี่ปลาอะไรปลาคอกเหรอ
ปลาหลายอย่าง
เอามา
เป็นไงครับเมื่อก่อนมีปลาไหม
โอ้เนี่ยผมจะพูดอยู่เนี่ยไม่มีเลยในนาผมจะไปหา
เหรอ
กุ้งผมยังมีปลากระซิว เนี่ยดูดิครับหลายอย่างเลย
ตอนแรกไม่มีปลาไม่มีอะไรเลย
โอ้โหอย่าไปหาเลยครับ
ทำไมครับ
ใช้เคมีไม่มี
แต่ตอนนี้
โอ้โห
ก็นี่
ฝากบอกพี่น้องที่ทำทำนาเหมือนพี่สอนนะครับ คนที่ยังไม่เชื่อ ให้เขาไปลองยังไงได้บ้าง
ไม่ต้องไป ลองใช้ได้เลยมันแน่นอน อย่าคิดว่าเป็น ชีวภาพ
ครับ
มันไม่ได้ผลหรือว่าเจ็ดวันฉีดครั้งเปล่าครับผมฉีดยาซันโวกันเชื้อรามันอยู่ได้หนึ่งเดือนมันเป็นไปได้ไงยี่สิบแปดวันผมเทสมาแล้วยี่สิบแปดวัน
อ่าฮะ
<laughs> ยังอยู่อ่ะมันกันได้มันมันมันเป็นไปได้ไง
แล้ว ว้าว
อันนี้เรื่องจริง
ซันโว ยี่สิบแปด วันนะครับ ปกติสารเคมีที่พี่สอนบอกก็ สิบห้า วัน
ไปหมดแล้วไปตั้งแต่สิบวันแรกแล้ว
ต้องฉีดอีกแล้ว
ใช่
พอฉีดอีกก็ต้องเปลืองตังค์อีก
ใช่
เดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องการเกี่ยวกันวันนี้ ขอขอบคุณพี่สอนมากครับ
ได้ ครับ
ครับผม โอเค ขอบคุณครับ